หลอกอยู่นั่นเอง
เอาอันนั้นก็หลอกลูกอันนี้ก็
หลอกเอ๊ะหลอกยูทูบเบอร์
หลอกสว
แบบพักทุ่มหนึ่งอย่างนั้นนะ
หลอกคนจะเริ่มจะเป็นสว
บอกว่าทุ่มหนึ่ง
เข้าข่ายแล้วนะ เข้าข่ายสวกันทุกคนแล้ว
ตายแล้ว
จะเป็นป้าสมร
โอ้จะ ซิปแล้วนี่
ฮะ
แล้ว
อ๋อทำเสาพระพรหมนะคะ ปูแผ่นโมเสสนะคะเสาพระพรหมแล้วก็ขีดร่องเอาไว้ยาแนวพรุ่งนี้นะคะ
จักสิอยู่มุมใดพี่น้องเอ๋ย
ก็จะให้เสร็จก่อนวันที่16นะคะทุกคน
หันออกมาพี่
มื้อนี้วันที่เท่าใด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงปูกระเบื้อง เสร็จแน่นอน
ตอนนี้ก็เริ่ม
วันที่เท่าใด
เอา
คอ
ก็มื้อนี้
ไว้ทางข้างหลังพี่ต้องไป
ค้างแล้วก็เลย นั่งเพราะว่าเสา
เดี๋ยวจะประซุมปูนหลายๆอะไร
มันเสาต้นแห้งนะเสาต้นนี้ไม่แห้ง
ขึ้นน่ะ
ถ้าทำใหม่ๆมันจะกรีดง่ายหน่อย
โอ้โหแจ๋วแจ๋ว
เก๊ก
โอ้เสือปูนมาอีกแล้ว นี่ปูนนี่ไม่ใช่ปูน <laughs> หมายถึงว่า
นึกว่าจะรถปูนมาส่งตอนนี้
เวลาเราลูบไงเราลูบให้มันแน่นไง
ตก
รถตัวมาส่งตอนนี้คงจะไม่ได้แล้วมั้งในพวกว่า
ปูนมาอีกแล้ว
รถปูนมาส่งตอนนี้อ่ะพี่เสือบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วต้องรีบออกจากตรงนี้แล้ว
เราก็จะฝันไปเรื่อยเชียวเงินล้านตกมาจากฟ้าว่าท่านว่า
ไม่งั้นสว่างแน่นอน
พรุ่งนี้ต้องยกลงมาตรงนี้เนาะ เก็บออกให้หมดเลย
ยกออกเถอะ
มันต้องเคลียร์ให้หมดพวกเนี้ย
เคลียร์นี้ เคลียร์ตรงนี้ หมดเลย
เมื่อกี้เราไปลูบใหม่มันออกมาใหม่เลยนะ
เออนั่นละ
ให้มันฮอด8แล้วแม่
เอ้ยเจ้าเยอะ ยกลูกหลาย
แต่จริงๆอ่ะจริงๆกู้กับเกี่ยวพันก็เลข8เนาะ ตอนนั้นในคลิปต้องเฮ็ด8นาทีให้เก่าเด้อเฮ็ด8
เนาะแม่ในดีเลย
อืม
ไว้ทีกับ8ลายได้กิโลที่8อีก
แม่น
มันให้คลิปจะเกิน8นาที มัน90ไม่ค่อยขึ้นมาแล้วนะมัน8
มันตรวจสอบโดนตัวคันเกินแปดนะ
เสือเสือเสือสูงเสือสูงมาทางนี้หน่อย
คันไอ
ลุงก็เกิดเดือนแปด
คัน20 นาที
ลุงก็เกิดได้8 มาแล้วว่ะ
15 นาที20 นาทีขึ้นไปตรวจสอบโดนหมด
ลุงเกิดได้8 แล้วเดือนสิงหาคม
ตั้งตั้งก็เกิดเดือนแปด
เนาะ
มื้อนี้ป้าจุดธูปอ่ะ
ของพี่ยาวตลอดเลย
เออตรวจสอบนาน
คอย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 เกิดเดือน7
ถ้า8 นาทีมันตรวจสอบแป๊บเดียว
ทีนี้ในใจอยากตรวจสอบตรวจสอบไปเมื่อไรก็มันนั่นเนาะพี่หมอเนาะ
เลขธูปป้าที่จุดน่ะรวมกันก็เป็น 17นะ
อืม
เป็นวันเกิดลุงพอดีเลย
นั่น
เอาก็773ไหมป้าจุดธูปอ่ะ
อืม
773ใช่ไหม ก็ลองบวกดูสิ
ประมาณโดนไป
บวกกันเท่ากับ17แล้วน่ะ
อืม
ว่าไปเลยยังบอกออกก็บอกเดี๋ยวเพิ่นละ
อืม
ยังมันออกแล้วแต่ไปตัวมัน
ไม่บอกแหละคอยเบาแล้วมัน
เอ้ ย
ยังมันออกอะ
เมื่อกี้นี่ให้เจ๊กแล้ว
อุ๊ยอะไรร่วงเลย
ซื้อแล้วเข้าใจเธอจะเข้าซื้อเดี๋ยวกันมา ออกตัวนั้นพอดี
หัวใจครึ่งพึ่งแล้วได้
ออกตัว
สวยค่ะ
ซ่อมเขา
ใจเครื่องแล้ว
ป้าโมเสสลายนี้นั่นนะสวยไหมคะ
ถือเลขไป ถือเลขไปได้ซ่อม
โอ้
ทุกคน
เขาอีก 50 70บาท
เล ขอุ้งอิงเขาจ่ายครึ่งแล้วเด้อนั่น
ก็ระวังสวยไหมคะ
อืม
เลขอุ้งอิงเขา
เลข
คุ้มภาพสวย
จ่ายครึ่งแล้วนะมันเขาไม่ขาย
เลขอะไร
ลอตเตอรี่
แล้ว
อืม
ก็ไม่มีขายแล้ว
เออเขาไม่ขาย
โอ้ยถือ
เลขอะไร
เลย
ไปได้ยังซ่อมเขาอีกอยู่70บาท โอ้ยเนาะว่า
ใครตัวไหนสอน70
ซ่อม 70อีก
เออ
อืม
แต่คันออกสามตัวเลยโอ้ย
คอยว่าแล้ว
ซื้ออัน
ถ้าเกิดที่จำไม่ผิดนะว่า
มันหายไปชิ้นหนึ่ง
เหมือนว่าตรงท้ายองค์ปู่เนี่ยมีแบบ เปิดแรงแล้วเข้าไปในตัวเนี่ย
มันบังแสง
ไม่แน่ใจว่า
ตัวองค์ปู่
เออเนี่ยตรงหางเนี่ยแบบเหมือนมีอะไรเนี่ยให้เข้าไปได้
เลขแปดเท่าแล้ววนอยู่
เออแปลงจะไปใช้เอาดิ
เลขแปดวนอยู่นั่นอย่างนอกปกเล็กปกเล็กเรื่องหัวเนี่ย
ค่ะพี่
ผมถือว่าเป็นก้อน
นะคะถ้ามีบุญเราตั้งแต่เมื่อวานเลยเสร็จเลยไหมพี่น้องเลยอันนี้นะ
เออเขาเข้าใจผิดแล้วนึกว่าผู้นึงไปซื้อนึกว่าผู้นึงไปซื้อแล้วก็ห่วยนึกไปนึกมาสุดท้ายไม่มีใครไปซื้อเลย
เมื่อวานท้ายอันท้ายคนหนึ่งไปซื้ออีกคนหนึ่งก็ไม่ไปอีกคนหนึ่งไปแต่
เออไม่มีคนมากมันก็ได้วะ
ฮะใครมาใครมาใครมา
ลงมา
โอ้โหมาตามไปกินข้าวบอก
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
เสร็จพอดี
ไม่ใช่ฮะป้า
จบงานที่จะเสร็จแล้ว
ป้าไม่มีใครอยู่ด้วยว่าหาพวก
ฉันกินหอม
ท่านที่ได้ให้ลูกพี่กันนะ
สุดท้ายตีเลย
โทรศัพท์ทำไมเนี่ยแบบ
มันนั่งไปกินข้าว
นั่นไปกินเขา
นึกว่าจะมาปิดงาน
ปิดงานตัวเดียวสองแผ่นเดียว
ไม่ รู้ว่าไม่ยังไม่เห็นเอินไปกินข้าวไม่เห็นมาตามดีกว่า
เล็กน้อยประกาศได้ไหมเลิกงาน
ไปกินเขาผู้เดียวก็แสบเนาะ
น้องใส่ไหม
เฮ้ยไปถ่ายไม่งามได้
ไปยังงามมาดิ
ไปยังงามวะ
เออ
นี่ครับ
ไอ้คนงามไม่เล็กน้อยหรอวะ
ลุงมา FC เพลงสุดท้ายแล้วโอ้โห
ลุงมาลุงมา
เดี๋ยวยังมีอีกอยู่เดี๋ยวพ่อกันไปซื้อ